สวัสดีค่ะนักเรียนคะวิชาภาษาไทยนะคะในคลิปนี้เราจะเรียนโคลงโลกนิติเรื่องการรักเกียรติรักศักดิ์ศรีของตน โคลงโลกนิตินะคะก็คือโคลงสี่สุภาพค่ะโคลงสี่สุภาพก็มีวรรคหน้าห้านะคะวรรคหลังสองหรือสี่ถ้าวรรคหน้าก็ต้องแบ่งการอ่านเว้นวรรคโดยแบ่งเป็นสองและสามส่วนวรรคหลังมีสองคำหรือสี่คำก็แบ่งเป็นสองคำสองคำนะคะ ทีนี้เรามาดูโคลงสี่สุภาพหรือโคลงโลกนิติที่สอนเกี่ยวกับการรักศักดิ์ศรีของตนเองโคลงแรกนะคะ งาสารห่อนเฮี้ยนหดคืน คำกล่าวสาธุชนยืนอย่างนั้น ทุรชนกล่าวคำผืนคำเล่า หัวเต่ายาวแล้วสั้นเล่ลิ้นทรชนความหมายโคลงนี้ก็คือ งาช้างเมื่องอกแล้วไม่มีวันหดคืน เปรียบเสมือนคำกล่าวของคนดีที่กล่าวอย่างไรย่อมมั่นคงอย่างนั้น ส่วนคนชั่วมักพูดกลับกลอก เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเชื่อถือไม่ได้เหมือนหัวเต่านะคะที่ยาวแล้วหดสั้นได้ โคลงที่สองนะคะเหมหงเลี้ยงชีพด้วยสาคร ช้างพึ่งพนาดรป่าไม้ ภุมราบุษบากรครองร่าง ตนนา นักปราชญ์เลี้ยง ตัวเองได้เพื่อด้วยปัญญา ความหมายของโครงนี้นะคะก็คือหงส์ รูปร่างเป็นยังไงนักเรียนดูรูปทางด้านมุมบนขวานะคะหงส์อาศัยแหล่ง แหล่งน้ำเลี้ยงชีวิตช้างพึ่งป่าไม่ไม้เป็นที่อาศัยนะคะผึ้งก็คือภุมราและแมลงภู่ก็คือบุษบากร ต้องพึ่งดอกไม้เพื่อหาอาหารส่วนผู้มีปัญญานั้นใช้ความรู้ความสามารถเพื่อเลี้ยงตนเอง โคลงต่อมานะคะเสียศีลสงวนศักดิ์ไว้วงหง เสียศักดิ์สู้ประสงค์สิ่งรู้ เสียรู้เร่งดำรงความสัตย์ไว้นา เสียสัตย์อย่าเสียรู้ชีพม้วยมรณานักเรียนดูความหมายนะคะโคลงนี้ให้ความหมายไว้ว่า ยอมเสียทรัพย์เพื่อรักษาศักดิ์ศรีของวงตระกูล ยอมเสียศักดิ์ศรีเพื่อแลกกับความรู้ยอมเสียรู้เพื่อรักความสัตย์ความสัตย์ก็คือความซื่อสัตย์นั่นเอง แต่หากต้องเสียสัตย์คือเสียคำมั่นสัญญานะคะเสียคำพูดขอยอมสละชีวิตแทน ค่ะ โคลงต่อมานะคะ จามรีขนค้องอยู่หยุดปลด ชีพบ่รักรักยศยิ่งไซ สัตว์โลกซึ่งสมมุติมีชาติดูเยี่ยงสัตว์นั้นได้ยศสองสรรเสริญ ความหมายโครงนี้ก็คือจามรีเป็นสัตว์ที่มีขนยาวสวยงาม หากขนไปติดอะไรเข้ามันก็จะพยายามปลด นะคะชนออกให้ได้ แม้จะมีอันตรายถึงชีวิตก็ยอม มนุษย์ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นสัตว์ประเสริฐควรดูเยี่ยงอย่างจามรีคือรักศักดิ์ศรียิ่งกว่าชีวิต จึงจะเป็นที่ยกย่องสรรเสริญ นะคะ โครงสี่สุภาพหรือโคลงโลกนิติที่สอนเกี่ยวกับการรักศักดิ์ศรีนะคะ นักเรียน ควรที่จะรักษาคำมั่นสัญญาคำพูดนะคะ พูดอะไรไปก็ควรรักษายิ่งกว่าชีวิตของเรานะคะ สัญญาอะไรไว้ควรตามคำทำตามคำสัญญานั้น ไม่ควรที่จะพูดอะไรที่ไปเรื่อยเปื่อย และ ผู้อื่นจะไม่เชื่อถือเรานะคะ คลิปนี้ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ